ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวของ ตำนานพระธาตุดอยหยวก อำเภอปงเป็นอำเภอที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาและเป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำไม้และใบยาสูบ สำหรับตำนานของพระธาตุดอยหยวกที่พญานาคราชขออดโทษหรือขอขมาซึ่งในภาษาพื้นเมืองพูดว่าโป่งโต้ษต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยเสด็จมายังดินแดนแห่งนี้ในครั้งกระโน้น และต่อมาจึงได้มีการสร้างพระธาตุดอยหยวกนี้ขึ้นที่เนินดอยภูเติมนั้น มีการกล่าวเล่าขานเอาไว้ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จมายังดอยภูเติมซึ่งเป็นเนินวัดพระธาตุดอยหยวกในปัจจุบัน พญานาคผู้ทำหน้าที่คอยรักษาดูแลดอยแห่งนี้ก็คิดว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระยาครุฑ จึงได้แทรกกายหนีครั้นเมื่อได้เข้าใจความและได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธองค์เป็นล้นพ้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมอบพระเกศาให้แก่พญานาคตนนั้นแล้วทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วให้นำเอากระดูกริมตาข้างขวามาไว้รวมกับพระเกศานี้ การข้างหน้าณที่นี้จะมีชื่อว่าพระธาตุภูเติม ในการต่อมาจึงได้มีการสร้างพระธาตุบรรจุพระเกศาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นกระดูกตาข้างขวา ของพระพุทธเจ้าไว้ภายใน ต่อมาในภายหลังก็เรียกพระธาตุนี้ว่าพระธาตุดอยหยวกและชาวเมืองก็เรียกชื่อเมืองนี้ตามตำนานที่พญานาคปงโต้ษ ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเมืองปง หรือถ้าจะให้พูดออกเสียงเป็นภาษาเหนือจริงๆก็คือเมียงปงเพราะว่าในภาษาเมืองจริงๆนั้น จะไม่ออกเสียงสระเอือนั่นเองแหละขอรับ หลังจากนั้นเมื่อมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองนี้ก็เห็นว่าที่นี่ มีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ประจวบด้วยว่าเมืองนี้เป็นทางผ่านการค้าขายระหว่างเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองพะเยาเมืองแพร่เมืองน่านเชียงคำเมืองเทิง ในดินแดนล้านนาตะวันออก และเมื่อเป็นทางผ่านของสินค้าที่มีที่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองอื่นๆพวกพ่อค้าวานิชหรือผู้คนที่ต้องเดินทางผ่านมาทางนี้ก็จะต้องพักค้างแรมที่เมืองนี้เสียก่อนก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อไป และด้วยว่ากิริยาปลดข้าวของสัมภาระต่างๆลงจากล้อจากเกวียนหรือจากบ่าไหล่ที่หาบคานไว้ ซึ่งทางภาษาเหนือเขาก็เรียกอาการชนิดนี้ว่าผง นี่เองจึงทำให้ผู้คนเรียกเมืองนี้กันจนติดปากว่า เมืองปง เมืองปงเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในด้านเชื้อชาติของผู้คนและถิ่นที่มา ซึ่งก็จะมีทั้งพวกยวน ลื้อ พวน ขมุ ลาวเวียงจันทน์และลาวอีสาน แต่ความหลากหลายเหล่านี้ก็ถูกวัฒนธรรมส่วนใหญ่กลืนกินก็คือวัฒนธรรมของคนยวน หรือคนพื้นเมือง จนกลายเป็นวัฒนธรรมกลางไปในที่สุด ภาษาที่ใช้สื่อสารกันก็เป็นภาษาเมือง แต่ก็มีสำเนียงน้ำเสียงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็พอที่จะทำให้รู้ว่าตนนั้นมาจากที่ไหนบ้านใด นอกจากนี้ก็ยังมีคำกล่าวที่มักจะแซวกันเล่นๆว่าเมืองโป๋งนี้เป็นเมืองจมหรือจม ซึ่งก็หมายถึงว่าผู้ที่ผ่านมาทางเมืองนี้มักจะต้องลงหลักปักฐาน สร้างครอบครัวกันเสียที่เมืองนี้ เพราะต้องเสน่ห์ความงามของหญิงสาวชาวเมืองโป๋งนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานพระธาตุดอยหยวก แห่งอำเภอปงจังหวัดพะเยา แลเงย